เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ เยาวชนจากบ้านอาจสามารถนะครับเขากำลังเตรียมการแสดงที่เรียกว่าหมากยู้สาวให้เราได้ชมกันครับ ซึ่งเป็นการแสดงที่หาชมได้ยากมากๆเลยครับ เพราะว่าชุมชนแถวนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นกันแล้วนะครับ เราจะเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
หนึ่ง สอง สาม เอา หมุนหมุนหมุน
ครูอุ๋ยครับ การแสดงชุดนี้เราเรียกว่าเรียกว่าอะไรครับ
อ๋อเขาเรียกว่าหมากยู้สาว
หมาก
ยู้ค่ะ
ยู้สาว
ค่ะยู้สาว
ครับ หมากยู้สาว
ค่ะ
นะฮะ
สาวนั่นก็คือไม้ไผ่ลำไม้ไผ่เอาไว้ใช้สอยผลไม้หรือว่าอะไรก็ได้ที่อยู่สูงๆแล้วก็ใช้ไม้สอยเรียกว่าสาว
ครับ ครับ ครับ
ค่ะยู้นี่ก็คือการดันดันหรือผลักไปข้างหน้า
อ๋อ นั่น
ค่ะคือคือยู้
ครับ
ค่ะอันนี้คือ ความหมายของคำว่าหมากยู้สาว
อันนี้เขาเล่นกันเพื่ออะไรครับ
เพื่อความสนุกสนานแล้วก็เพื่อประลองความแข็งแรง
<laughs>
แข็งแรงว่าใครแข็งแรงกว่ากันนะคะก็ดันกันไปดันกันมาถ้าใครแข็งแรงกว่าก็
แค่นั้นเองเหรอครับ ประลองกันไป
ผลักคนนั้นไปได้
แข็งแรงแล้วไงครับสาวๆได้กรี๊ดเนี่ยครับ
สาวๆกรี๊ดไหมคะกรี๊ดค่ะเพราะว่าเป็นการโชว์พละกำลังตัวเองว่าเรานี่แข็งสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความอดทนและค่ะ
<laughs> อ๋อ อืม อืม ครับ
แล้วก็ให้สาวๆเชียร์ก็ปลื้มก็ปลื้มว่าตัวเองนี่เป็นคนเก่งมีพละกำลัง
อ๋อ อ๋อสาวๆเขาเขาจะได้เลือกถูกว่าจะเอาใครเป็นแฟนดี
ค่ะ ใช่ ใช่เขาก็ต้องเลือกคน
<laughs>
เลือกคน
คนที่แข็งแรงกว่า
โอเคค่ะ
ใช่ไหมครับ
<chuckles> ถูกแล้ว
แล้วไม่ใช่แข็งแรงอย่างเดียวใช่ไหมครับเหมือนจะต้องมีไหวพริบ มีเทคนิคมีแท็กแท็กติกในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็สะท้อนว่าผู้ชายคนนั้นมี
ไหวพริบ
ปฏิภาณไหวพริบหรือเปล่า
โอเคใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ถูกแล้วค่ะ
ใช่ไหมครับอืม นะครับอันนี้เขามีพิธีกรรมอะไรเฉพาะไหมครับหรือว่าเป็นแค่การละเล่นธรรมดา
เป็นการละเล่นในเทศกาลต่างๆงานบุญงานอะไรๆเราก็สามารถหยิบมาเล่นให้สนุกสนานได้
พร้อมหรือยัง เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม เอา
แล้วกติกากติกาเล่นยังไงครับเมื่อกี้นี้ผมดูก็เห็นโยกไปโยกมา
<chuckles>
<laughs> แล้วก็เฮกันเหมือนมีคนชนะแล้วดูยังไงครับ
ก็หมายถึงว่า
กติกา
ก็ไม้สาวมันก็คนละฝ่ายแบ่งเป็นคนละฝ่ายแล้วก็เอามาประลองกำลังกัน
ครับ
พอ
อืม
แล้วแต่เทคนิคของใครของเรา พอได้กำลังปุ๊บเราจะหันซ้ายหันขวาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ให้อยู่ในเขตบริเวณที่จำกัด
อืม
ก็จะมีกรรมการหนึ่งคนมาตัดสินหนึ่งนับหนึ่งสองสาม
อืม
สองคนนี้ก็จะสู้กัน คนไหนที่ล้มหรือว่าออกนอกเขตก็คนนั้นก็จะเป็นคนแพ้ไปคนที่อยู่ในเขตก็จะเป็นคนชนะ
คนแพ้ นอกเหนือจากชุมชนชาวไทยแสกที่นี่แล้วครับชุมชนไทยแสกที่อื่นเนี่ยเขายังมีการละเล่นนี้อยู่ไหมครับ
อ๋อ อันนี้ครูอุ๋ยก็ไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าของชุมชนไทยแสกเราจะใช้เล่นประจำค่ะ
ถ้าที่นี่เล่นประจำแต่ที่อื่นเราก็ไม่แน่ใจ
ค่ะ ค่ะ ไม่แน่ใจว่ายังยังสืบทอดตัวนี้อยู่ไหมค่ะ
อืมครับแล้วเด็กเยาวชนรุ่นหลังเนี่ยครับ เขาเล่นการละเล่นนี้เป็นปกติไหมครับยูสาวเนี่ย
ค่ะ บางครั้งเขาคิดได้เวลาเข้ามาอยู่กันหลายๆคน เขาก็คิดได้ว่า เออ เราจะเล่นอะไรกันดี พอเห็นเขาก็หยิบมาใช้ได้ค่ะ
แสดงว่าก็ยังไม่ได้ลบเลือนไป
ค่ะ ยังค่ะก็ค่ะแต่ว่าก็น้อยลงเพราะว่า
ยังเล่นกันอยู่เรื่อยๆอืม
ด้วยเทคโนโลยีอะไรก็มีเข้ามา
ครับ
ความสนใจในส่วนของเป็นพื้น อันนี้ก็ยังวิถีชีวิตก็ลดน้อยลงแต่ว่าก็มีเล่นบ้าง
อืม ครับ
ค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่าง
อืมครับ
อืมค่ะ
แล้วทางชุมชนเราเองเรามีเอ่อมีโครงการหรือว่ามีแนวทางในการที่จะสืบสานการละเล่นพวกนี้ไว้ต่อไปไหมครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็พยายามรณรงค์นอกจากเด็กๆแล้วก็ยังในโรงเรียนของที่เกี่ยวข้องให้เป็น อ่าสอนในเรื่องของการละเล่นพวกนี้ให้คงอยู่ ก็แนะนำให้เอาเป็นแบบภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับ อ๋อ
ให้ทางโรงเรียนสร้างแผนการเรียนการสอน
ครับ
ของภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับ
อันให้ให้อนุรักษ์ไว้
การละเล่นหมากยู่สาวของชาวไทยแสกนะครับดูแล้วก็สนุกสนานไม่น้อยเลย ก็ได้แต่หวังนะครับว่าน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยจะช่วยกันสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมอันนี้ต่อไป เพราะเท่าที่ทราบหลายชุมชนก็ไม่นิยมเล่นหรือว่าเลิกเล่นกันไปแล้วนะครับ ชมการละเล่นของชาวไทยแสกแล้วนะครับถ้าหากว่าใครได้มาเยือนหมู่บ้านอาจสามารถแห่งนี้นะครับอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งไม่ควรพลาดเลยนะครับก็คือการล่องเรือหาปลาเพื่อสัมผัสกับวิถีชีวิตของผู้คนริมสองฝั่งโขงครับ และเรือที่ผมนัดไว้นะครับก็จอดรออยู่ตรงนี้แล้วนะครับตามผมมาลงเรือเลยครับ แม่น้ำโขงเป็นสายน้ำสำคัญสายหนึ่งของภาคอีสานเรานะครับ และเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนหลายประเทศ ทุกวันนี้นะครับ กิจกรรมล่องเรือชมแม่น้ำโขงถือเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าหากอยากจะสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวประมงริมแม่น้ำโขงแบบใกล้ชิด ก็ต้องลงเรือเล็กแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นเรือที่ชาวบ้านเขาเอาไว้หาปลากันจริงๆ ก็จุดนี้นะครับเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับด้านหน้าผมนี่คือมองเข้าไปก็เห็นสะพานมิตรภาพอยู่ใกล้ๆเลย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนี่เป็นฝั่งลาวครับ
ครับ
ถ้ามองเผินๆนี่จะคิดว่าเป็นอ่าเป็นแผ่นดินเป็นชายฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแต่จริงๆแล้วเป็นเกาะครับ เป็นเกาะที่ตั้งอยู่ตรงกลางแม่น้ำโขงนะครับเกาะนี้เรียกว่าดอนโดนนะครับเป็นพื้นที่ของฝั่งลาวนะครับถ้าสังเกตดูก็จะเห็นว่าแม่น้ำโขงเนี่ยแยกไปอีกทางหนึ่งนะครับนะครับตรงนี้หัวดอนตรงนู้นหางดอนนะครับ ก็หลายกิโลเมตรเลยครับที่แม่น้ำโขงเนี่ย แยกออกเป็นสองทางนะครับแยกออกเป็นสองทางแล้วไปบรรจบกันใหม่ตรงนู้นทำให้ตรงกลางนะครับตรงกลางแผ่นดินที่ที่อยู่ตรงกลางเนี้ยกลายเป็นเกาะขนาดใหญ่เกาะหนึ่งนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ประเทศลาว ภูเขาขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับอยู่ในฝั่งลาวนั้นเรียกว่าภูเหล็กไฟ
ภูเขาเหล็กไฟตัวนั้นเลยใหญ่
นะครับ ก็เป็นภูเหล็กไฟ
ครับภูเหล็ก
ภูเขาเหล็กไฟนั่นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็บนเกาะนี้นะครับก็มีชุมชนตั้งอยู่แล้วก็เป็นชุมชนชุมชนชาวคริสต์ด้วยนะครับมีโบสถ์ของชาวคริสต์อยู่อยู่บนเกาะแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นดินแดนฝั่งลาว
ครับเป็นของลาว
คือถ้าเป็นเกาะจะเป็นของลาวหมดเลยนะครับต่อให้เหลื่อมมาอยู่ทางฝั่งนี้ก็เป็นของเขาเหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะว่ามันอยู่ที่ข้อตกลงในการแบ่ง
ครับ
นะครับสมัยที่ฝรั่งเศสมาแบ่งดินแดนไปข้อตกลงมันเป็นแบบนี้
ครับ
การที่ชาวไทยแสกบ้านอาจสามารถตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำโขงพวกเขาจึงมีอาชีพรองหลังจากทำนาเป็นอาชีพทำประมงครับ ซึ่งการประดิษฐ์เครื่องมือจับปลาของที่นี่ก็ต้องออกแบบให้ใช้ได้ในแม่น้ำโขงที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยว เทคนิคการจับปลาในแม่น้ำโขงของชาวไทยแสกบ้านอาจสามารถถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดส่งต่อกันมาจากบรรพบุรุษจนถึงคนรุ่นปัจจุบันครับ
สมัยก่อนนั้นมันไปได้มันมันฝั่งโน้นมันจะมีปากน้ำ พวกผมไปทอดแหอยู่ฝั่งโน้นเลย ชื่อปากปากน้ำโดน
ปากน้ำโดน
มันจะเป็นน้ำเออมันจะเป็นน้ำสองสี
ครับ
มันจะเป็นน้ำสีเขียว ปลาฤดูน้ำมันขึ้นนี่ปลามันจะไปเข้า เวลาตกเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดปลามันก็จะออก
ครับ
พวกเราก็ไปหว่านแหไปตอนนี้ ไม่ได้พูดว่าคุยนะครึ่งลำเรือนะไปนะถึงถึงเว้ลามันออกวันมันออกมาแล้ว
โอ
มันจะเต้นมันจะบ้อนออกเลย
ไปทีนึงได้ครึ่งลำเรือ
ป่าใส่ดินใส่ดินใส่อะไรนี่ไม่ไม่ไม่ต้องมีอะไรมากนะก็มาขอกับเขานี่แหละไปสร้างวัดตั้งแต่สมัยรัฐบาล
ในกระชังปลานี่เขาก็จะมีแต่ปลาเผาะอย่างเดียวเหรอครับ
ครับ
มีปลาอย่างอื่นด้วยไหมครับ
มีปลาเผาะปลานิลปลาตะเพียนแล้วแต่เราจะเรียกปลาหลายอย่างมี
ปลาเผาะปลานิลปลาตะเพียน
ปลา เออ ครับปลาตะเพียนขาวปลาอะไร
อย่างพวกปลาบึกปลาคังเขาเลี้ยงไหมครับ
ปลาปลาคังเลี้ยงครับ
ปลาคังเลี้ยงแต่ปลาบึกไม่เลี้ยง
ไม่โอ้ยไม่ไม่ไม่ได้เลี้ยงหรอก ตัวมันก็แพงซื้อมาปลา
ปลาบึกเขาก็ยังจับกันในแม่น้ำโขง
นี่ครับมันอยู่เหนือนี่ทางจังหวัดเชียงรายนะมันจะมีอ่าวของมัน
ครับ
ฤดูนี้แล้วเขาจับ
ฤดูนี้เลยเหรอ
เขาจับครับ มันจะมีอ่างของ
ปลาปลาบึกจะมาช่วงน้ำเยอะๆเหรอครับ
ครับน้ำแดงน้ำนี่เลย
แล้วเขาจับกันได้เยอะไหมครับ
โอ้มันมันก็ไม่ได้ง่ายนะมันตัวไอ้นี่มันแบบว่าปลามันมีเจ้า ก่อนจะลงนี่เขาเขาจะทำพิธี
อ๋อ
หัวหมู
ครับ
ถวายหัวหมู
ครับ
ตัวแรกถ้าได้แล้วเขาจะทำให้กิน
ครับ
ชำแหละให้กิน
ให้แบบ แบ่งสรรปันส่วนกันกินฟรีๆเลย
ครับครับ
อันก็เหมือนคล้ายๆการเซ่นสรวงบูชาใช่ไหมครับ
ครับครับนั่นแหละเพราะปลาตัวนี้มันใหญ่มันมีเจ้า ครับ
อืม ครับ แต่ตัวหลังๆนี่เขาไม่ไม่แจกแล้ว
ครับ
ตัวหลังเขาเอาไปใช้
ไปถ้ามาก็ทั้งประมงเขาก็มาซื้อเอาเอาไปรีดไข่รีดเอาน้ำเชื้อมัน
ครับ ครับ
ไปผสม เดี๋ยวจะทอดแหให้ดูเด้อใครทอดเป็นแหน่ะ
โอ้ยอย่าว่าแต่ทอดเลยครับปิ้งย่างยังได้เลย
<laughs>
เราได้มีโอกาสมาเยือนชุมชนชาวไทยแสกนะครับซึ่ง ตั้งถิ่นฐานกันอยู่ในแถบจังหวัดนครพนมนะครับพวกเขามีวิถีชีวิต ที่ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะครับแล้วก็มีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ได้ดีมากนะครับจะเห็นได้ว่าในชุมชนของเขานี่จะมีแม่น้ำโขงอยู่นะครับซึ่งแม่น้ำโขงนี้ก็จะเป็นเหมือน กับเส้นเลือดหลักที่จะมาหล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเขานะครับเขาก็จะอาศัยการหาอาหารหาปลาในแม่น้ำโขงแห่งนี้นะครับ ที่นี่เขาก็ เลยมีการบริโภคปลาเป็นหลัก ผมก็ได้ทานอาหารกลางวันกับเขา แล้วก็อาหารกลางวันนี้ก็ มีเนื้อปลาที่รสชาติเด็ดขาดมากนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมจดจำชุมชนของ ชาวไทยแสกได้ชัดเจนนะครับ ก็คือเรื่องของวิถีชีวิตที่ผูกพันกับแม่น้ำโขงนะครับ นอกจากนั้นนะครับ นิสัยใจคอของชาวไทยแสกเนี่ยก็ยังเป็นคนที่ ใจดีด้วยนะครับ ก็คือมีลักษณะโอบอ้อมอารีนะครับ แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ติดจะขี้อายอยู่สักหน่อยนะฮะติดจะขี้อายอยู่สักนิดนึง ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนักว่าพวกเขาอายใน ในฐานะที่เราเป็นแขกมาเยือน หรือว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนลักษณะเป็นคนเงียบๆอายๆอย่างนี้อยู่เป็นปกติแล้วนะครับ แต่ก็เป็นเสน่ห์ที่น่ารักทีเดียวครับ
ให้เลย
ครับ
จ้า
จะไม่ลืมพระคุณเลย
<laughs>
ถึงแม้ชาวไทยแสกจะอพยพมาจากที่อื่น แต่ช่วงเวลานับร้อยปีที่ผ่านมา พวกเขายังคงรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมของบรรพบุรุษของตนเองหลายอย่างเอาไว้ครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านให้มาเยี่ยมชมได้เสมอครับ